ทรัมป์มาเนี่ยดรเซอร์ไพรส์ไหมแล้วเศรษฐกิจโลกจะเกิดอะไรขึ้น เพราะแค่ชื่อจะมาทองคำผันผวนเกือบ100 ดอลลาร์ต่อวันนะครับ แล้วมีสิ่งที่เกิดขึ้นมากมาย เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์บวกไปพันกว่าจุดฮะดรมองยังไงครับ
จะบอกว่าเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเดี๋ยวต้องว่าอ่านเกมไปก่อนเพราะว่าคนอเมริกันเนี่ยเขาเลือกคุณทรัมป์นะครับเขาไม่ได้เลือกคุณแฮร์ริสเนี่ยและที่เขาเลือกคุณทรัมป์เนี่ยเพราะอะไร
ครับ ฮะ ฮะ อ่า
เพราะเขามองว่าปัญหาเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยเป็นปัญหาที่หนักหน่วงมากนะครับเงินเฟ้อก็เพิ่มขึ้นสูงแม้ว่ารายได้จะโตก็จริงแต่ก็ไม่พอรายจ่ายเศรษฐกิจอเมริกาดูเหมือนมีปัญหามากภาคต่างประเทศก็ดูอ่อนแอเพราะฉะนั้นเขาก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเขาถึงเลือกคุณทรัมป์และเราเองเราฟังการปราศัยทั้งคุณทรัมป์คุณแฮร์ริสเราก็รู้ว่าคุณทรัมป์เขาพูดแล้วเข้าใจง่ายตรงใจประชาชนนะครับ
ครับ ครับ อืม อืม ใช่
ทีนี้บอกว่าเขามาเนี่ย จริงๆตลาดเองก็รับรู้ข่าวไปก่อนหน้านะครับแต่ว่าพอมาเอาจริงๆเนี่ยคนก็กังวลว่าเดี๋ยวจะมีอะไรต่อไปใช่ไหมครับก็เป็นที่มาที่บอกว่าราคาทองก็ลงนะครับหุ้นอเมริกาขึ้นก็จริงอัตราผลตอบแทนพันธบัตร10
อืม อ่า
ปีนั่นก็คือต้นทุนที่รัฐบาลต้องกู้ครับก็พุ่งขึ้นสูงเพราะอะไรเดี๋ยวจะมาลดภาษีใช่ไหมครับหนี้ภาครัฐสหรัฐก็จะเพิ่มขึ้นความไม่แน่นอนก็มีทีนี้ลองอ่านกันดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะครับ
ครับ ใช่
ค่ะ
ที่เรามองกันดูก็คือว่าอย่างแรกดอลลาร์แข็ง
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าคนก็บอกว่าเดี๋ยวความกังวลมันเกิดนักลงทุนเวลาตกใจครับเขาก็เทขายไว้ก่อนคิดทีหลังนะครับ
อืม
<laughs> เขาก็เทขายหุ้นไทยหุ้นจีนหุ้นต่างประเทศกันก่อนโยกเงินกลับไปสหรัฐเพราะฉะนั้นก็เป็นการถือดอลลาร์สหรัฐดอลลาร์ก็เลยแข็งบาทก็
อ่า
ค่ะ
อ่อนทะลุ34ขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้ อย่างที่สองนะครับที่บอกว่าหุ้นอเมริกาขึ้นเนี่ยเพราะอะไรก็ดูที่นโยบายครับนโยบายจะลดภาษีนิติบุคคลนะครับก็จะเกิดเงินนะครับในบริษัทมากขึ้นผลประกอบการดีขึ้นจ่ายเงินเดือนมากขึ้นโบนัสดีขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็เป็นที่มาว่าทำไมตลาดหุ้นอเมริกาถึงดีหุ้นไทยหุ้นจีนหุ้นหลากหลายประเทศเองโดนผลกระทบเพราะว่าเม็ดเงินที่โยกออกไปนะครับรวมทั้งความกังวลเรื่องภาษีนำเข้ามอง
ครับ อืม อืม ครับ
ค่ะ
อีกนิดนึงครับคุณทรัมป์บอกว่าจะแก้ปัญหาเงินเฟ้อจะทำยังไงขุดน้ำมันครับเขามีทองคำเหลวครับ
ครับ อ่า
liquid gold ก็คือทองคำที่น้ำมันที่อยู่ใต้ดินเยอะแยะขุดมันออกมานะครับเอามาใช้จ่ายดังนั้นเอามาขายได้เพราะฉะนั้นเงินเฟ้อก็น่าจะลดลงและดีไม่ดีราคาน้ำมันดิบทั่วโลกก็มีโอกาสลดลงได้อันนั้นก็อาจจะคร่าวๆว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ตลาดจะมีการปรับตัว
ใช่ครับ